ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจตบบอสโดฟลามิงโก้บอกได้เลยโคตรโหด ก่อนที่ผมจะไปเกาะโคลอสเซียม ผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปสุ่มผลก่อน มาดูกันครับผมว่าวันนี้ผมจะได้ผลดีๆหรือเปล่า และผมก็ได้ทำการคุยกับชายชุดดำบอกว่าวันนี้ขอผลดีๆหน่อยนะ และผมก็ได้ทำการเดินวนขวาสามรอบ และก็กระโดดสามรอบ ที่จริง ผมกระโดดยังไม่ถึงสามรอบด้วยซ้ำแต่อยู่ดีๆ มีคนใช้ผลแสงมาโจมตีผมซะงั้น ดีนะที่ผมยังไม่สุ่มผลไปก่อนไหนๆก็ไหนๆแหละ ผมก็เลยทำการสุ่มไปดู แต่สิ่งที่ผมได้ก็คือ ว้าว ผลเพชรหรือว่าผล diamond นั่นเอง หัวหน้าหน่วยที่สามของกลุ่มหนวดขาว โอ้โหทำไมผมถึงได้แต่ผลของกลุ่มหนวดขาวกันนะ ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางไปเกาะโคลอสเซียม ก็มีคนพิมพ์บอกว่า เอฟ ซี เดี๋ยวนะ ผมมี เอฟ ซี แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โคตรดีใจเลย ผมเลยทำการยกผลเพชรให้แต่มันเขาจะมีผลไฟแล้วแหละ โอ้โห งั้นก็ไม่เป็นไร ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางไปที่เกาะโคลอสเซียม ผมก็เลยทำการเอาผลเพชรหรือว่าผล diamond มาทิ้งไว้ที่เกาะผู้เล่นใหม่ดีกว่า เพื่อผู้เล่นใหม่จะได้มีผลใช้นั่นนะ วันนี้ผมก็ได้ทำความดีไปแล้วอีกหนึ่งขั้นตอน และผมก็ได้ถึงเกาะโคลอสเซียมเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ได้เจอรูปชายแปลกหน้าที่เหมือนเขาจะโดนตั้งข่าวว่านั่นเอง และผมก็ได้ทำการกลับมาสู้กับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ แต่ที่จริงผมได้ skill V แล้วนะครับผม ผมบอกได้คำเดียว skill V มันโคตรเท่เหมือนกับฝนดาวตกเลยแฮะ แล้วก็ skill C เหมือนลูกเตะความเร็วแสงนั่นแหละ ว้าว เท่เกิน และผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ไปเรื่อยๆ แต่ที่จริงผมก็เวลเท่ากับเจ้าพวกนักมวยนั่นแหละ มันเลยต่อยผมเข้า และทันใดนั้นผมก็ตายอีกแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ มันจะบังอาจเกินไปปะเนี่ย และผมก็ได้ทำการฟาร์มมาเรื่อยๆ และในที่สุดผมก็เวล สองร้อยยี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อย นี่แหละครับผมข้อดีของ อี พี คูณสอง ทุกคนคงจะบอกว่าพี่ครับ พี่เอา อี พี คูณสอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแต่ไหน ที่จริงผมได้ทำการเติม มันก็แพงใช้ได้เหมือนกันนะครับผม อี พี คูณสอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ในที่สุดเจ้าพวกนักมวยพวกนี้มันก็ต่อยผมไม่เข้าจนได้ โอ้แบบนี้มันค่อยฟาร์มง่ายๆหน่อยสิ ผมก็ได้ทำการฟาร์มฟาร์มฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ไปเรื่อยๆ และในที่สุดผมก็เวล สองร้อยสามสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่แหละครับผมที่ผมชอบ อี พี คูณสอง เพราะว่าเวลมันเด้งรัวๆเลยแฮะ ผมว่าคลิปมันน่าจะเงียบๆ ผมก็เลยจะทำการร้องเพลงให้ทุกคนฟังดีกว่า พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน ควงได้ควงแขนโกโก้ เดี๋ยวนะ ร้องเพลงบอกอายุจริงๆนะเนี่ย และผมก็ได้ทำการฟาร์มมาสักพักหนึ่ง และในที่สุดผมก็เวล สองร้อยสามสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะต้องเวล สองร้อยห้าสิบ ให้ได้ เพราะว่าผมจะทำภารกิจไปตบบอสโดฟลามิงโกให้ได้เลยวันนี้ และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม และผมก็ได้ทำการฟาร์มมาสักพักหนึ่ง และในที่สุดผมก็เวล หนึ่งร้อยสามสิบหก เป็นที่เรียบร้อย อี พี คูณสองนี่มันของดีจริงๆ คือเอาตรงๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาเล่นสายผลปีศาจเป็นที่เรียบร้อย ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับผมว่าสายผลกับสายดาบอันไหนมันจะฟาร์มง่ายกว่ากัน และผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ แต่ตรงๆ เหมือนเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันจะสู้ผมไม่ได้สักนิด และในที่สุดผมก็เวล สองร้อยสี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกแค่เป็ดเวลเท่านั้นผมก็จะได้ไปตบบอสโดฟลามิงโกแล้ว ผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่เหมือนเจ้านักมวยมันจะสู้ผมไม่ได้หรอกนะ และในที่สุดผมก็เวล สองร้อยสี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวนะ อีกแค่เวลเดียวเท่านั้น และผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยไปสักพักหนึ่งแต่เหมือนเจ้าพวกนักมวยเนี่ยก็ตามตรงแหละครับผมผลแซงมันดีจริงๆ ยิ่งใช้สายผลก็ฟาร์มง่ายพอสมควร และในที่สุด ผมก็เวล สองร้อยห้าสิบสอง เป็นที่เรียบร้อย ผมจะได้ไปตบบอสโดฟลามิงโก้สักที และผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปเกาะคุกอิมเพลดาวเพื่อจะไปตบบอสโดฟลามิงโก้นั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆแหละ มาเจอกันหน่อยบอสโดฟลามิงโก้จะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ได้ถึงคุกอิมเพลดาวเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนบอสโดฟลามิงโก้จะยังไม่เกิดแฮะ โอ้เซ็งชะมัดเลย ไหนๆก็ไหนๆแหละ ผมก็เลยทำการกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง เพราะบอสโดฟลามิงโกยังไม่เกิด และผมก็ฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และในที่สุด ผมก็เวล สองร้อยห้าสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนผมจะต้องฟาร์มเกาะนี้ให้ถึงเวล สามร้อย และเกาะต่อไปก็คือเกาะภูเขาไฟ เขาบอกว่าเกาะภูเขาไฟฟาร์มโคตรยาก แต่ยากแค่ไหนก็ไม่ยากเท่าทำให้เธอมารักผมหรอก เดี๋ยวนะ วนมาเรื่องเศร้าๆอีกแล้วเลยเนี่ย และผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยแบบนี้ไปเรื่อยๆ และในที่สุด ผมก็เวล สองร้อยห้าสิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับผมข้อดีของ อี พี คูณสองอันนะ แต่พอผมฟาร์มไปสักพักหนึ่งผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้า ที่เพื่อนเขาจะใช้ผลสันด้วยแฮะ อะไรกันนี่ แต่อยู่ดีๆเขาก็ได้ใช้ผลสันใส่ผมเดี๋ยวนะ ตัวผมแตกเลยแฮะ โอ้โหดใช้ได้เหมือนกันนะชายคนนี้นี่ ระหว่างผมกำลังจะไปตบบอสเดอะฟลามิงโก้ผมก็ได้เจอผู้หญิงพิมพ์กันในแชท ผมจึงไม่รอช้าหยอดมุกใส่เขา แต่จริงๆ ผมได้ทำการหยอดมุกไปว่า เปลี่ยนจากสุ่มผลมาสุ่มใจเราแทนได้เปล่า แต่ตรงๆเหมือนเขาจะไม่สนใจผมเลยไง โอ้โหพูดมาแล้วมันก็เศร้าอีกเหมือนเดิม ผมก็เลยจะมาทำการระบายความเศร้ากับการตบบอสเดอะฟลามิงโกที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ ผมก็ได้ทำการ step เดิมครับผม เปิดก่อนเหมือนเดิม เพราะว่าเปิดก่อนได้เปรียบไงแหละ และในตอนนี้บอสเดอะฟลามิงโกมันก็ได้เจ็บหนักพอสมควร แต่เอาตรงๆ ผมคิดว่ายังไงผมก็ชนะบอสเดอะฟลามิงโกได้สบายๆ ผมจึงไม่รอช้าวัดวัดกันไปเลย เอา แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้ทำการแพ้บอสเดอะฟลามิงโกและเลือดบอสเดอะฟลามิงโกเหลือไม่ถึงขีดด้วยซ้ำ และผมก็ต้องได้บินไปใหม่เนี่ยนะ และผมก็ได้รีบมาเพื่อจะมาตบบอสเดอะฟลามิงโกเพราะว่าตอนนี้บอสเดอะฟลามิงโกมันเจ็บหนักพอสมควร แต่ตรงๆ ตอนนี้บอสเดอะฟลามิงโกมันได้รีเลือดเป็นที่เรียบร้อย โอ้เดี๋ยวนะ งั้นสิ่งที่ผมทำมามันก็เสียเปล่านะสิ ระหว่างที่ผมกำลังสู้กับโดฟลามิงโกอยู่ดีๆ ก็เหมือนรองพัสดีจะเข้ามาแจมซะด้วย เอ้าเดี๋ยวนะสองต่อหนึ่งมันจะไม่เกินไปหน่อยเลยเนี่ย ผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ และในที่สุดผมก็ชนะโดฟลามิงโกเป็นที่เรียบร้อย ว้าว แถมเวลผมยังเด้งรัวๆเลยแฮะ และผมจึงไม่รอช้ามาตบรองพัสดีต่อ เมื่อกี้แกอยากจะสู้กับฉันมากใช่ไหมรองพัสดี ผมก็เลยทำการเปิดรองพัสดีไปก่อน แต่ตรงๆ ดาบพัสดีมันก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าบอสตัวนี้สามารถ drop ดาบได้ด้วยนะ และในที่สุดผมก็ชนะรองพัสดีจนได้ อุ้ย แถมผมยังได้ดาบรองพัสดีมาด้วย ว้าว แต่เอาตรงๆ ผมละอดคำไม่ได้จริงๆ เหมือนดาบรองทัศดี มันจะโคตรยาวเลยแฮะ มันจะยาวไปไหนเนี่ย และผมจึงไม่รอช้ามาตบมาเจลแลนต่อ แต่ตรงๆ มาเจลแลนมันจะต้องเป็นคนที่ใช้ผลพิษหรือเปล่านะ แต่ทำไมมันถึงใช้ดาบคู่กันนะ และในที่สุดผมก็ชนะบอสมาเจลแลนเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ผมก็ได้เวล สองร้อยหกสิบแปด แล้ว ว้าว และผมก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ไปเรื่อยๆ และในที่สุด ผมก็เวลสองร้อยเจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อย ว้าว อี พี คูณสองนี่มันก็ดีเหมือนเดิม และผมก็ได้ทำการเดินสำรวจเกาะแต่เดียวนะ เหมือนตรงนี้จะมีที่ไว้สู้กันด้วย โอ้โห ประลองฝีมือกันงั้นหรือ น่าสนใจใช้ได้ แต่ตอนนี้ผมยังสู้ใครไม่ได้หรอก เพราะผมยังอ่อนเกินไป และผมก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ แต่เอาตรงๆ ตอนนี้มันก็เวลาเช้าแล้วนะ เดี๋ยวนะ ผมฟาร์มข้ามวันข้ามคืน อีกแล้วเลยเนี่ย ฟาร์มยันเช้า และผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนผมจะได้เจอกับนักมวยหมวกเหล็กพวกนี้ และมันก็ยืนโคตรห่างกันเลย และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และในที่สุด ผมก็เวลสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อย ถามว่ามันฟาร์มยากไหม มันก็ฟาร์มยากเพราะว่ามันยืนห่างกัน และผมจึงไม่รอช้าสู้กับเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดผมก็เวลสองร้อยแปดสิบสี่แล้ว วันนี้ผมจะต้องเวลสามร้อยให้ได้เลย และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือเอาตรงๆ นักมวยหมวกเหล็กพวกเนี้ยมันยืนโคตรห่างกันเลย สงสัยมันคงจะกลัวเป็นโควิดแน่นอน ยืนซะห่างกันเลย ขนาดผมอยู่ใกล้ๆเธอแท้ๆ เธอยังไม่เคยจะหันมามองผมเลย ผมต้องทำยังไงเธอถึงจะหันมามอง หรือว่าผมต้องใส่กางเกงในตัวเดียว เธอถึงจะหันมามองผม เดี๋ยวเดี๋ยวเธอคงจะบอกว่านั่นมันคนบ้าชัดๆ และผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบ คือมันยืนห่างกันนี่แหละ ผมต้องได้บินไปบินมา บินไปบินมาแบบนี้อยู่เรื่อยๆ และในที่สุดผมก็เวลสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อย ว้าว ขึ้นเร็วใช้ได้แฮะ อี พี คูณสองนี่ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มจนถึงตอนมืดเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมฟาร์มยันมืดเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ฟาร์มยันเช้า เดี๋ยวก็ฟาร์มยันมืด และในที่สุดผมก็เวลสองร้อยเก้าสิบสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อีกหกเวลเท่านั้น ผมจะได้ไปเกาะนี้สักที เกาะต่อไปก็คือเกาะภูเขาไฟเงินหรือ ว้าว ผมอยากจะรู้เลยว่าเกาะภูเขาไฟมันเป็นยังไง แรกผมก็เลยทำการรีบฟาร์มด่วนเลย และในที่สุดผมก็เวลสองร้อยเก้าสิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้เจอชายปริศนาที่เขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ผม เหมือนเขาจะบอกให้ผมสุ่มผลให้ แต่ที่จริงผมก็ได้ทำการสุ่มผลไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วล่ะนะ และผมก็ได้เร่งมือฟาร์ม เพื่อผมจะได้เวลสามร้อยให้ได้ในวันนี้นะ และผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนในที่สุดผมก็เวลสองร้อยเก้าสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกแค่สองเวลเท่านั้นเองนะ และผมก็ได้ฟาร์มไปสักพักหนึ่ง จนตอนนี้ผมก็เวลสามร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไปจากเกาะบาบานี้สักที ผมก็เลยตัดสินใจจะมาเอากระดูกไปสุ่มให้ เอฟ ซี ผมดูดีกว่า ว่าผมจะได้ผลหรือเปล่า ผมขอเริ่มบอกชายแก่คนนี้ว่า ผมขอผลหน่อยนะชายแก่ เพื่อจะเอาไปให้ เอฟ ซี ผมนั่นแหละ มาดูกัน ครั้งที่หนึ่งผมได้เงิน และครั้งที่สองก็เหมือนผมจะได้ อี พี สิบนาที เดี๋ยวนะชายแก่ ผมต้องการผลปีศาจต่างหากเล่า และครั้งที่สามก็เหมือนผมจะได้เงินเช่นเคย มาดูครั้งที่สี่กันว่าผมจะได้อะไร ครั้งที่สี่ผมก็ได้เงินเดี๋ยวนะชายแก่ผมต้องการผลปีศาจและครั้งที่ห้าก็เหมือนผมจะได้อีกปีสิบนาที และครั้งที่หกมาดูสิผมจะได้ผลปีศาจเปล่าวันนี้เฮ้ยในที่สุดผมก็ได้ผลปีศาจไปที่เรียบร้อยผลแสงด้วยแฮะและผมก็ได้ทำการโยนผลแสงให้ เอฟ ซี คนนี้ผมเป็นที่เรียบร้อยดีใจด้วยนะผมก็บอกได้เลยว่าผลแสงมันก็ฟาร์มง่ายอยู่ระดับหนึ่งแหละนะงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับจุ๊บจู